โอ้ยทำไมกูเพิ่งคิดออกวะ โคตรเท่อะนะ <laughs> ผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคแล้วอุ้ยอยากแลกแล้วว่ะเฮ้ยผมว่าผมแลก111มาดูดิผมอยากรู้ว่าผมจะได้ตัวอะไรวะนะเนี่ยผมจะได้ตัวอะไรครับผมแลกเลยดีไหมจัดเลยแลกเลยครับพี่ชาย10แสงแพงเสมอ <laughs> จัดเลยครับรอดูอ่ะไป ผมอยากรู้ว่าผมได้อะไรนะ10แสงเลยเหรอทุกคนไปดูกันครับผมว่าผมจะได้อะไรนะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติม point ฟีฟ่าโมบายราคาถูกและคุ้มที่สุดแล้วล่ะก็ ขอแนะนำบริษัท InBack รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง
25%
ถูกทุกแพ็คเติมเสร็จ add เพื่อนได้เลย แถมที่ร้านยังมีการอัปเดตราคา แพ็คเสริมแพ็คใหม่ แพ็คใหญ่ ๆ อยู่ตลอดเวลา ปลอดภัยมีใบเสร็จทุกการเติม ร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้อง ก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะฝากบอกว่ามาจากช่องทวีวุฒิชาแนลด้วยก็แล้วกันนะครับ
โอ้โห การ์ดสวยว่ะ <laughs> ตบมือเพื่อแลกเลยปะแลกเลยแล้วกันนะ10แสงเดี๋ยวมันกี่แสงแล้วเนี่ย2แล้วปะ2แสงแล้วปะน่าจะ2แสงแล้วนะอ่ะ3แสงครับผม3แสงแล้วมั้งใช่ไหมอ่ะแสงที่4ครับ5แสง6แสงอ่ะ6แสงแล้วน่าจะ6แสงอ่ะนะผมแสงเดียวแลกเลยไป7แสงครับผม7แสงครับแสงที่8ครับ กุลิตเพียงเพียงเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้กี่แสงแล้วเนี่ย9แสงปะ9แสงนะผมแสงสุดท้ายฮะแสงสุดท้ายละนะครับกุลิตเพียง เปิดครับผม วอล์กมาแล้วฮะ เป็นธงสับโอลาอู เฮ้ยโอ้โห โอ้เยโร่โอ้โหคิดว่า โอ้โห กุลิต จัดไปบูลเลอร์พี่ฟุกเสริมกุลิตมาเหรอครับใช่ครับผมเสริมกุลิตมา20แสง โอ้ได้เฮียโร่ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวรอตี 2เดี๋ยวดูดิว่าวันนี้จะได้โทเค็นฮีโร่ไหมเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ตี 1:19โห เออว่ะเฮ้ยแสดงว่าคืนนี้เราจะต้องได้โอนันพร้อมๆกันแน่นอนเลยครับ ผมว่าน่าจะได้โอเวอร์รันพร้อมๆกันเลยนะเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันนะครับตี 2ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงเหลืออีกประมาณเท่าไหร่อ่ะไม่แน่นะคืนนี้ถ้าผมเปิดได้ผมจะรีบขายเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องสลับไว้รอเลยนะเพื่อที่จะได้แลกในความรวดเร็วเดี๋ยวโอ้ถ้าขายโวเลอร์นี่ได้ 17M เลยนะแต่ผมซื้อโวเลอร์มาตอน 10M แต่ถ้าแลกได้ CAM ผมคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่เดี๋ยวแลกสลับเอาไว้รอเลยแล้วกันเอาแฮร์รี่เคนมาเล่นก่อนละกันหรือเอาคีนดีเอาเคนก่อนแล้วกันเฮ้ยรอเลยแลกรอเลยแลกรอเลยครับเฮ้ยแต่ผมต้องไปเล่นภารกิจก่อนไม่ใช่เหรอ โวเลอร์ เบอร์เลอร์ไปรอละได้ละครับรอครับผมรอแต่ผมต้องไปทำภารกิจก่อนด้วยแล้วก็ดูโฆษณาด้วยหูจะขาย CAM ทันไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าแย่งผมขายนะขอร้องละเดี๋ยวแป๊บนึง CAM แป๊บนึงนะ CAM มีกี่คิวอุ้ยจะหมดตลาดแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งซื้อหมดอย่าเพิ่งซื้อหมดอย่าเพิ่งขายหมดอย่าเพิ่งขายหมดเดี๋ยวรอด้วยติ๊กเอาไว้รอเลยครับอีกไม่กี่นาทีแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวจะเปิดได้ละเดี๋ยวจะเปิดได้ละโอ้รอก่อนรอก่อนรอก่อนนี่ก็คือวิธีหาเงิน30เท่าไหร่วะเนี่ย 35M ครับผมเฮ้ยโอเวอร์รันก็หายแมนแมนแมนโอเวอร์รันหายเกลี้ยงเลยเขาเอาไปทำอะไรกันวะแมนแมนแมนพวกนี้ไปทำอะไรกันอะเดี๋ยวนักเตะโอเวอร์110อันนี้มันไปทำอะไรได้วะมันเอาไปแลก111เหรอเฮ้ยถ้าซื้อ2คนสามารถแลก111ได้เป็นพวกนี้เลยใช่ไหมมันรีราคาใจเย็นอ๋อเดี๋ยวก็จะมีคนเอามาลงขายใหม่งี้หรอเขาเอาไปแลก11ใช่เขาเอาไปแลก11ได้เอาใช่เหรอก็ใช่ไงก็ใช่ไงเราต้องซื้อมาตัวหนึ่งเราจะได้กำไรเฮ้ยได้กำไรนะถ้าเราเอามาแลกอะสมมุติว่าเรามีตัวหนึ่งแล้วเราไปซื้ออีกตัวหนึ่งแต่เราต้องมีงบอยู่ที่ประมาณ 35M แล้วเราก็ไปโอ้แต่ไม่ต้องหรอกเพราะว่า111ก็อย่างที่รู้นะว่ามันเต็มตลาดแล้วก็ไม่รู้ราคาจะเป็นยังไงด้วยก็111ถ้าไม่ได้กุลลิตแล้วก็ไม่ได้วีดิกนี่ก็โหเหมือนกับจะเจ๊งอยู่นะ <laughs> โอ้เอโร่ได้มากันเยอะแยะเลยครับไคเวิร์ดด้วยนะบาสเตียนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ราอูอารอนโซแกสมุลเลอร์ ก็เยอะอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเราได้มาฟรีอีกตัวหนึ่งทำไงดีวะผมจะมีเงินอีก 30M อ่ะเฮ้ยขายโวลเลอร์เอ้ยขายคนนี้ทันไหมเนี่ยจะได้เป็นนักเตะ overall 111 ไงถ้าผมขาย2ตัวตอนนี้เนี่ยผมได้เลยนะผมจะได้111อีกตัวหนึ่งแต่ขออย่าให้ได้ตัวซ้ำขายขายขายต้องขายต้องขายเดี๋ยวซึ่งผมจะต้องซื้ออีก1คนเพื่อที่จะไปแลกเว้ย ที่2แล้วครับรีแล้วครับผมมารอลุ้นกันฮะว่าเราจะได้อะไรตี2แล้วลุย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 ไปตลาดก่อนเลยไปตลาดแล้วครับไปตลาดแล้วครับไปตลาดแล้วครับฮีโร่ครับฮีโร่ครับไปกดครับรับมาฟรีครับ10อันครับอย่างรวดเร็วนะผมขอให้ได้ฮีโร่นะขอให้ได้แต้มฮีโร่นะขอร้องโอ้โห109ละชิ้นเดียวชิ้นเดียวเอาจากไหนดีวะชิ้นเดียวชิ้นนี้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวทำภารกิจก่อนแมน โอ้ย ขาดชิ้นเดียวขาดชิ้นเดียวเร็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 ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะดุดทำไมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมเลย โอ้ยตาย เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออสวย โอเค ลุ้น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 แลกตรงนี้ใช่ไหมอ่ะแลกนะจะได้ลุ้นสองคนนี้นะธงอิหร่านมา <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ธงอิหร่านละไม่ใช่ละกดแรกนะอย่างรวดเร็ว ใช่ใช่ใช่ใครก็ได้นะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ครับผม เฮ้ย <laughs> มาว่ะ CM เฮ้ยเชื่อ CM มาว่ะได้อยู่ราคาแพงไงราคาแพงไงเร็ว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 ขาดแค่คนเดียวเฮ้ยมีคนมาขายดักหน้าอีกโอ้ขายต่ำสุดด้วยเฮ้ยมึงเล่นมุกนี้กับพี่เหรอน้องโอ้ย29ขายขายขาย29ขายอย่างรวดเร็วขายแล้วขายแล้วออกแล้วออกแล้วโคเลอร์เก็บโคเลอร์เลยได้แล้วได้แล้วซื้อซื้อซื้อใครถูกสุดใครถูกสุด33ใครถูกสุดวะ33 34นี่ซื้อซื้อซื้อพังทีมจริง ได้แล้ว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 ไปแรกไปแรกไปแรกได้111ตัวนึงได้111ตัวนึง ทันเดี๋ยวนี่กดแรก111ตรงนี้ครับนี่ฮะเรียบร้อยครับผมขอให้ได้ เฮ้ยไม่เอาเฮ้ยไอแมนทำไมเราไม่ขาย2ตัวนี้ไปซื้อใช่ไหมราคาฮีโร่มันถูกกว่าเอ้ยมันพอๆกับเราแลกเลยเฮ้ยคิดออกแล้วเนี่ยทำไมเราไม่ขายแล้วเราเอาตังค์มาซื้อเราจะได้ไม่ต้องมาลุ้นเฮ้ยทำไมเราไม่ขายแล้วเราเอาตังค์มาซื้อวะเดี๋ยวก่อนนะผมมีอยู่2ตัวขายไม่ได้แล้วเต็มตลาด3 แสนทำไมเราไม่ขายวะทำไมเราไม่ขายแล้วเราเอาตังค์มาซื้อล่ะโอ้เต็มตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าเราขายเมื่อตอนนั้นน่ะเราทันแล้วแต่เรามีแค่ตัวเดียวไงมันก็ไม่มันดิ <laughs> ล้นตลาดแล้วมันล้นตลาดแล้วนะแลกเอาก็ได้วะเผื่อได้ตัวที่เราอยากได้ ไปลุยแล้วไปแลกนั่นแหละ ไม่ทันละ <laughs> โอ้ยทำไมกูเพิ่งคิดออกวะ ไปครับกี่แสงบอกมาถ้าขายแล้วไปซื้อมันง่ายเกินไป <laughs> อ๋อ ผมขอคนละ1ไลค์หน่อยได้ไหมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ผมทีกดนะลุ้นก็ลุ้นมาลุ้นก็ลุ้นมาไม่ต้องแสงกดเลย <laughs> 15 แสงไป กี่แสงแล้วเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้นะชาเบียเอ้ยได้อยู่นะเอ้ยไม่ได้ดิ <laughs> ชาเบียเราโซ่ไม่ได้ดิ <laughs> ไม่ได้ดิหันหลังเปิดอ่านคอมเมนต์เอ้ยหันหลังเปิดและอ่านคอมเมนต์อย่างนั้นเหรอแล้วผมจะมุดไปใต้โต๊ะนะแล้วก็คนดูคอมเมนต์ว่าผมได้อะไรเอ้ยแต่ผมก็ดูจากใน stream ได้อยู่แล้วนี่หว่าว่าผมได้อะไรกดเลยแล้วกันถ้าใครจะให้ผมกดคอมเมนต์เลข9มาเลยแล้วกันนะถ้าใครอยากให้ผมกดคอมเมนต์เลข9มาได้เลยคอมเมนต์เลข9มาได้นะกดเลยเห็นเลข9ก็กดปั๊บเลยเห็นเลข9แล้วกดเลยนะ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยกูมี CDM 2ตัวครับ โอ้คิดว่าเอียโร่ คิดว่าเอียโร่โอ้โหไม่กดดีนะไม่กดได้บัตร คิดว่าได้เอียโร่ โอ้โหคิดว่าได้เอียโร่ครับหรือลาอูก็ยังดีนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โหเต็มตลาดครับล่าสุดเอ้ยผมมี111 3ตัวแล้วนะ อัญเชิญยูเซบิโอเพื่อชาบีอารอนโซครับ ขายยูเซบิโอเพื่อได้ชาบีอารอนโซครับ เจ๊งจงเจ๊ง ต่อเลยต่อไม่ได้ครับหมดแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ววันนี้ผมเปิดมา2ตัวแล้วได้เอโร่ครับเอ้ยเปลี่ยนแผนได้นะ